อ่าวันนี้ครับก้าวสวัสดีสวัสดีทุกคนทุกวันนะครับที่เข้ามาในช่องนี้ XVCD TV สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวครับผม ของพวกพาครับผมก็คือที่สเปรย์นะครับผมสเปรย์สเปรย์ โอเคครับผมเราจะมารีวิวกันเลย เนี่ยผมนี่ก็คือทุกคนคุณจะนึกว่าเป็นที่ฉีดใช่ไหมไม่ใช่นะผม อันนี้ที่ฉีดใช่ไหมไม่ใช่ใช่ไม่ใช่ อันนี้คือที่ฉีดที่ฉีดนะผมที่ฉีด มันก็จะออกทางนี้นะนี่ก็คือที่ฉีด ที่ฉีดที่ฉีดกดเลยกดเลย นี่นะผมก็จะออกทางนี้นะครับผมโอเคครับผม เนี่ยสายคอห้อยก็ได้ห้อย อืม ห้อยเก๋ๆเลยนะผม ก็หาซื้อได้ ก็ทางแถวบ้านผมก็หาได้ยากมากนะครับผม โอเคครับผม ก็ไปซื้อมาที่นครสวรรค์เลยนะครับผมที่เซเว่นบ้านเราไม่มีหรอก นะผมแล้วก็ ที่เปิดที่เปิดฝาใส่ใส่เจลใช่ไหม แล้วก็แกะไอ้นี่ออกนะผมไอ้นี่ออก แกะทางนี้ โอเค แกะออกนะผม พอแกะออกใช่ไหม แล้วก็จะ เนี่ยผมที่ฉีดก็คือที่เปิดนะผม อืม เอาว่าทางเปิดนะ เนี่ยผมก็หมุนเลยนะผม เนี่ยผมก็คือที่หมุนนะผม หมุนทางนี้นะผม หมุนให้แรงๆนะผม ไม่ต้องใช้แรงนะผมไม่ใช้แรง แล้วก็เจลใส่นะผมเดี๋ยวไปเอาเจลก่อนโอเค โอเคผมขออภัยที่ให้รอนานนะผมใส่เจลมาแล้วนิดนึงนะผมอันนี้ทดลองเฉย แล้วก็ใส่ลงแล้วก็แจไปเลยครับผม แล้วก็หมุนนะผมเออ มันจะเป็นแบบนี้นะผมก็ใส่ทางเดิม ใส่ออก โอเคครับผม อ่าใส่ดิ ใส่ยากๆนิดนึงนะผม ความทั้งเหนียวทั้งหนึบนะผม ทั้งเหนียว ยืดก็ยากนะครับผม โอเคครับผม เวลาจะฉีดก็ระวังตาตัวเองด้วยนะผมว่าคุณอาจฉีดเนี่ยผมก็เข้าตาตัวเองนะผมระวังด้วยนะผม ก็ ทำอย่างนั้นเนี่ย อ่ะ โอเคมันก็จะออกละอองขนาดนี้ ออกละอองแค่เนี้ย เนี่ยผมเวลากินข้าวก็อย่าลืมใช้นี่นะผม โอเคผม นี่เก๋ไหมเก๋ไหมเท่ไหมเท่ไหม อ่ะใส่ผิดด้านได้ป่ะอ๋อขอโทษขอโทษ ใส่ผิดด้านทุกคนใส่ผิดด้านตายเขาตายเลยอ๋อ ใส่ผิดด้านนะทุกคน ใส่มาอีกด้านหนึ่งเดี๋ยวผม โอเคผมเสียงอาจจะ เบลอๆนิดนึงนะครับผม ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยสบายนะครับผม โควิดเนี่ยโอ้ย โอ้ใส่ทางไหนวะเนี่ยลืมแล้วโอ้ โอเคผมใส่ทางนี้ใส่ทางนี้ใช่ปะอ๋อใช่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  โอเคผมแล้วก็จะฉีดง่ายขึ้นนะครับผม ใส่นี้ก็ได้ใส่นี้ก็ได้นะครับผมแต่มันจะ มันค่อยจะได้ฉีดง่ายๆนะครับผม โอเคผม ล้างมือไปสักอีกทีนึง โอเคผม อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ทุกคนได้ดูคลิปนี้ด้วยนะครับผมโอเคผมสวัสดีครับ